สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเป็นหนังสือชื่อตามนี้นะครับคือ The Art of Berserk นั่นเองนะเป็นหนังสือ รวม ภาพนะครับ ของอาจารย์เคนทาโร่มิอุระก็คือเจ้าของผลงาน Berserk ผู้ล่วงลับไปนั่นเองนะ ก่อนอื่นผมต้องขอกราบอภัยนะที่หายไปนานเนี่ยก็ ติดปัญหาหลายๆอย่างครับเพราะว่าไม่ค่อยว่างด้วยแล้วก็พอจะว่างทำก็เป็นหวัดนะฮะไม่มีเสียงเลยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปีนี้เลยนะครับที่เพิ่งจะได้ทำนะฮะอันนี้พอดี ของเพิ่งมาส่งนะผมก็เลยมามีของดีเราต้องมารีวิวกันหน่อยนะก็คืออย่างที่บอกแล้วนี่เป็นหนังสือ รวมภาพนะจาก มังงะสุด dark นะครับเรื่อง Berserk ก็เป็น มังงะอีกเรื่องนึงที่ผมชอบมากๆนะอาจจะชอบที่สุดอันดับต้นๆเลยนะครับนี่ อันนี้เป็น ตัวหนังสือนะครับเป็น ของสำนักพิมพ์ โอตาคุคอมิกนั่นเองนะฮะ ตัวนี้มันก็จะเป็นกล่องสวมแบบนี้นะฮะนี่เปิดออกมานะครับ ก็จะพบกับหนังสืออยู่ด้านในนะฮะขนาดตัวเล่มเนี่ยใหญ่มากๆนะครับอันนี้เป็นตัว กล่องนะฮะตัวกล่องเขาก็จะ ตัว art กล่องนะฮะ ก็จะมีชื่อเป็นด้านนะครับเป็นด้านๆนะครับแล้วก็ ตัว ชื่อนะฮะ The Art of Berserk เนี่ยเขาก็จะ เป็นการทำ spot UV นะครับเป็นมันๆขึ้นมานะครับ ตัว artwork ก็จะเป็นสีดำๆนะฮะก็เป็นข้างหลังเป็นรูปเหมือนกับพวก วิญญาณอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็มีสัญลักษณ์ เป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งในเรื่องนะครับถ้าใครเคยอ่านจะรู้จักดีคือเบเฮริสนั่นเองนะฮะเบเฮริสสีแดงของกรีฟิตนะฮะหรือจะเรียกว่ากริฟฟิตผมติดเรียกกรีฟิตแล้วนะครับ นี่นะครับตัวกล่องแข็งนะครับแข็ง ตัวหนังสือมาในกระดาษ A4 นะครับคือใหญ่สะใจเท่ากับตัว ต้นฉบับของญี่ปุ่นนะจะบอกไว้ก่อนนะว่าหนังสือรวมภาพเนี่ย Berserk เนี่ยเขา พิมพ์ครั้งแรกนะครับคือเขาจำหน่ายในงาน เหมือนเป็นงานครบรอบ30 ปีของมังงะเรื่องนี้เองนะฮะก็ ภาพในเรื่องเนี่ยเขาจะเรียงตาม ลำดับเนื้อเรื่องเลยคือตั้งแต่เล่ม1จนถึงประมาณเล่ม40หรือ41นี่แหละผมจำไม่ได้นะฮะ จำไม่ถึงเล่มล่าสุดนะฮะตัวนี้ ก็จะอยู่ในงานหนังสือเป็นงาน ครบรอบ30 ปีของการ์ตูนเรื่อง Berserk ที่ญี่ปุ่นนะครับรู้สึกว่า อาจจะไม่มีวางจำหน่าย ทั่วไปหรือเปล่านะหรือจำหน่ายแค่ในงานนะถ้าผมจำไม่มั่วนะครับใครมีข้อมูลก็บอกทีนะครับ ตัว art กล่องนี้ก็จะสวยงามนะครับนี่อันนี้คือด้านหน้านะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นสัญลักษณ์ของผู้ถูกตรีตราเป็นเครื่อง สังเวยนั่นเองนะฮะ นี่คือด้านสัน โอเคนะฮะตัวกล่องผ่านนะครับก็มาดูตัวเล่มด้านในกันนะฮะ เขาก็จะเปิดอ่านแบบ ญี่ปุ่นนะฮะ ตัวปก สำหรับปกด้านหน้านะก็จะเป็นรูปกัต อยู่ในชุดเกราะคลั่งนั่นเองนะฮะอันนี้ชุดเกราะคลั่งแบบที่โคตรเท่เลยนะครับ นี่ก็เป็นเหมือนเดิมนะฮะเป็นเคลือบด้านนะครับแล้วก็ มีตรงส่วนที่เป็นชื่อนะครับฟอนต์ที่จะเป็น ตัวหนังสือ Sport UV นั่นเองนะครับด้านหลังจะเป็นกรีฟีดนะครับนี่ ในรูปของชุดเกราะกรีฟีดสีขาวเหี่ยวขาวนั่นเองนะฮะ นี่นะฮะเคนทาโร่มิอุระผู้จากไปนะฮะ ตัวกระดาษจะเป็นกระดาษสีสีทั้งเล่มนะฮะทั้ง ส่วนที่เป็น หน้าขาวดำเนี่ยก็เป็นกระดาษสีเหมือนกันนะครับเป็นกระดาษอาร์ตมันนะฮะ160 กรัมนะฮะก็คือ ค่อนข้างที่จะ มีความหนานะครับ160 กรัม เปิดอ่านแบบญี่ปุ่นนะฮะสีสันบอกเลยว่าสวยสดใสมีการแปลไทยนะครับจริงๆมันก็ ไม่ค่อยมีอะไรให้อ่านมากนะส่วนมากจะเป็นภาพนะครับ ตรงส่วนที่แปลไทยก็จะเป็นประวัติ คำบทสัมภาษณ์ของอาจารย์เคนทาโร่มิยุระนะครับก่อนช่วงท้ายๆที่แกจะ จากไปนะครับการทำตีพิมพ์เล่มนี้ขึ้นมานะครับนี่นะฮะโอ้โห ผมเปิดอ่านคร่าวๆไปก่อนนี้รอบเดียวนะฮะ พอเป็นของจริงแล้ว โคตรสวยเลยนะครับนี่ทั้งหมด240หน้านะครับ ตัวละครใน Berserk บทสัมภาษณ์แล้วก็ Cover Art Collection The Great Berserk Exhibition นี่นะครับเส้นทางการทำงานตลอด ที่32 ปีนะครับ หนังสือมันใหญ่นะอาจจะ ถ่ายได้ไม่ครบถ้วนเท่าไหร่นะครับมันเต็มเฟรม ของหน้าจอมือถือที่ผมถ่ายเลยนะครับนี่ โอ้ยนี่เป็นกัดท่าแบบเวียงดาบใส่ศัตรูนะครับ ก็อันนี้เป็นหน้าสี โอ้อันนี้ คือผมจะบอกว่า เวลาเราอ่าน Berserk เนี่ย ภาพที่เราเห็นในมังงะเนี่ยในหนังสือเล่มที่เราอ่านเนี่ย มันเล็กเรายังว่าแบบมันละเอียดเลยนะ แล้วพอมันขยายอ่ะเห็นไหม พอมันขยายมาเต็มๆเนี่ย มันก็ยังละเอียดอยู่อ่ะคือ ต้องยอมรับเลยว่า ผลงานของอาจารย์มิอุระนี่มันขั้นสุดจริงๆนะฮะ นี่นะครับ ว้าวอันนี้ว้าวเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็น ตอน ฉากแรกๆนะที่กัต เจอกัตขึ้นมานะตัวกามิโน่เนาะกามิโน่อยู่ตรงนี้นี่เป็นทหารรับจ้างเนี่ยมาเจอกัตอยู่ใต้ ซากศพ ที่ถูกแขวนคอไว้นะครับ โอ้โห นี่มัน30 กว่าปีที่แล้วนะครับ ภาพมันก็ยังแบบ ในด้านสีสันเนี่ย ไอช่วงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ผมว่าสีสันมันจะเริ่มมาแบบหนักๆช่วงหลังๆหรือเปล่านะ สำหรับหน้าสีพวกนี้ในมังงะ ประเทศไทยเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วว่าของ สยามอินเตอร์คอมิกน่าจะไม่มีหน้าสีพวกนี้นะฮะ ว้าวดูนะฮะ นี่ช่วงที่กัตแบบว่า ไป เริ่มแบบ ใช้ดาบเป็นแล้วนะฮะนี่ คือช่วงนี้น่าจะออกจากกองพัน ของกาวิโน่แล้วมาเจอกองพันเหี่ยวของกรีฟีแล้วนะครับช่วงวัยรุ่น นี่อันนี้กำลังสู้กับ แคสก้านะครับ ตอนนี้กัตที่แบบนั่งกอดดาบในขณะที่คนอื่นเขากำลังฉลอง หลังจากได้รับชัยชนะไปนะฮะ นี่โอ้คิดถึงเลยฮะลายเส้นช่วงยุคแรกๆนะครับ ตัวหนังสือนะฮะ เป็นหนังสือปกแข็งนะครับก็เย็บกี่นะครับเห็นไหมอันนี้คือรอยเย็บก็คือมันจะมีความคงทนมากกว่าการใช้กาวนะครับ มันมีตำหนิอะไรไหม เท่าที่ดูนี่ ตรงนี้มันคืออะไรเป็นเหมือนมันจะหลุดหรือเปล่านะฮะ อ๋อตรงนี้เขามีบอกด้วยนะฮะว่ามันเป็น เล่มที่เท่าไหร่นะครับหน้าที่เท่าไหร่แล้วก็นี่เป็นยุคทอง8อันนี้เข้าท่านะครับเข้าท่ามีบอกด้วยว่ามาจากเล่มไหนผมเพิ่งสังเกตเห็นนะ ว้าวอันนี้ พอมาเห็นหน้าเต็มๆแบบนี้คือเย็บกี่มันจะแบบว่าเวลาเราอ่านมังงะมันเป็นใส่กาวใช่ไหม มันก็จะติด เวลาเปิดเนี่ยหน้าที่มันโชว์ของแบบเนี้ยที่เป็นสองหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะติดตรงกลางไม่เห็นใช่ป่ะแต่พอมาเป็นเย็บกี่ มันเต็มๆมาดู แล้วยิ่งเป็นกระดาษ A4 นะครับขนาดไซส์ A4 ดูดินะเพราะมัน จุใจมากๆนะครับ ใครที่ชอบเสพ งานภาพนะฮะ แบบว่า อาร์ต เป็นสมุดแบบสมุด art อะผมว่าน่าจะชอบนะฮะ สำหรับผมนะไม่ต้องบอกนะว่าเป็นหนังสือที่ผม เฝ้ารอคอยนะว่าแบบจะมีใครเอามาทำไหมนะฮะ สำหรับคนที่ชอบการ์ตูนเรื่อง Berserk นะผมบอกเลยว่านี่ คุณควรมีนะครับในราคาที่ได้มานะฮะราคาเปิด pre-order 990 บาทนะฮะ ผมสั่งเอาในเพจโอตาคุคอมิกนะฮะแต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าใน Shopee อ่ะเขามีร้านของเพจ สำนักพิมพ์เจ้านี้อยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะลองทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ ในคอมเมนต์แล้วกันนะฮะเผื่อเขาจะเอาเล่มนี้มาลงใน Shopee นะผมไม่แน่ใจว่าเขาเอามาลงใน Shopee หรือยังนะฮะเอาอันนี้ก็มี แปลไทยมานะครับนี่ เป็นฉากที่เจอซอสฉากแรกนะครับที่ซอสกลางปีกแล้วกำลังจะบินหนีไปนะฮะนี่ เป็นช่วงยุคทองนะฮะช่วงนี้ ตอนแรกก็ดำเนินเรื่องในแบบว่า เหมือนสงครามยุคกลางนะครับปกติ แต่พอมาเจอพวกสัตว์ประหลาดเนี่ยรู้สึกว่า มันดูมีความแฟนตาซีขึ้นมาเลยนะครับ เป็นกลายเป็น dark fantasy เลยนะฮะถ้าไม่นับช่วงเกริ่นช่วงแรกนะฮะ3เล่มแรกของ Berserk ไป โอ้โหหน้านี้สวยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหน้านี้ในมังงะมันมีหรือเปล่านะฮะ แต่หน้านี้โคตรเท่เลยเป็นกัตในชุดเกราะ ช่วงที่แบบยุคแรกๆนะครับ ยุคที่แบบเริ่ม ยุคที่แบบว่ากำลังสร้างชื่อเห็นไหมตอนนี้แขนยังอยู่ครบอยู่นะฮะตายังไม่บอด โอ้โหอันนี้กรีฟีดนะฮะสวยหล่อนะครับ โอ้อันนี้ดูดุดันนะครับภาพนี้ โอ้ ฉบับวันที่อ๋อนี่ฮะมันจะบอกว่า Berserk Young Animal ฉบับวันที่25กรกฎาคม1998ภาพวาดอะคริลิก อ๋อมันคือภาพวาดที่ อาจารย์มิอุระเขา น่าจะวาด ตามหลังมาอันนี้มาจากปก DVD นะครับ อันนี้ก็มาจากปก DVD นี่ผมไม่สังเกตให้ดีเองนะฮะเขามีรายละเอียดบอกอยู่นะฮะว่า มันมาจากตอนไหนนะฮะนี่ภาพวาดสำหรับการ์ดเกมเฮ้ยมีการ์ดเกมด้วยวะเป็นภาพวาดสีน้ำมัน ว้าวว้าวว้าวอันนี้ว้าวนะฮะอันนี้ผมชอบนะบอกด้วยว่ามาจากตรงเล่มไหนส่วนไหนนะครับ อันนี้เจอผมจำชื่อไม่ได้แล้วไอ้ที่เป็นใส่ชุดเกราะเหมือนแรดอัศวินแรดม่วง ภาพนี้ผมจำได้เลย ไอ้สงครามที่สู้กับอัศวินแรดม่วงอ่ะ ภาพนี้แม่งโคตรสุดอ่ะ นี่ขนาดดูแบบใหญ่ๆนะฮะ ผมว่ารายละเอียดนี่ไม่แปลกนะที่ผลงานแกจะ ออกมาช้านะฮะ คิดดูดิว่ามันเป็นงานศิลป์ชัดๆเลยนะครับ นี่จะบอกว่าถ้าเอามาพิมพ์เป็นโปสเตอร์ติด ฝาข้างห้องเนี่ยครับ โหผมว่าแม่งสวยอ่ะ นี่นะฮะผมก็คงจะเปิดไปเรื่อยๆนะครับคงจะแบบอธิบายอันนี้ว่าฉากที่แบบฉากดวลสถานโลกหยุดโลกเลยนะฉากนี้และภาพแม่งสวยด้วย นี่นะฮะ ปีจักรพรรดิหื่นนะฮะพระราชาหื่นโอ้อันนี้ นักรบหัวกะโหลกนะฮะอัศวินหัวกะโหลก ผมคงจะเปิดอธิบายให้ดูได้หมดไม่ทุกหน้านะครับ โอ้อันนี้ ไอตัวนี้แม่งเลวทรามมากนะโคตรโหดเลยไอกองพันหมาดำเนี่ย นี่นะซอสมาช่วยนะครับ ไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะเหมือนกับฉากนี้ซอสมันตัวใหญ่กว่าตอนที่กัตเจอครั้งแรกหรือเปล่า อันนี้ตอนกองพันล่มสลายแล้วนะฮะ เพราะว่ากรีฟีถูกจับตัวไปนะครับ มันก็อาจจะไม่เรียงเหมือนที่ผมบอกตอนแรกนะฮะนี่มันก็จะแบบไปเรื่อยๆนะอันนี้มาช่วงตอนวัยรุ่นอีกแหละ เหมือนมันจะเรียงแต่ก็ไม่เรียงนะฮะอันนี้ช่วงที่กัตมีความสุขอยู่กับกองพันเหยี่ยวช่วงแรกนะฮะ นี่กรีฟีดรู้สึก สิ้นหวังนะฮะแล้วก็ใช้เบฮลิสสีแดงนะครับ ถวายเพื่อนๆทุกคนนะฮะในกองทัพ อันนี้น่าจะเป็นภาพที่อยู่บนหน้าปก แน่นอนเลย โอ้โห สัมผัสกระดาษอาร์ตมันนี่มันดีจริงๆนะฮะโอ้ยฉากถวายนะครับ สวยสดงดงามมากๆนะฮะ นี่คือเหล่าก็อตแฮนนะฮะอันนี้กัด ลุยเดี่ยว โอ้ มันมีฉาก โป๊เปลือยค่อนข้าง พอสมควรนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ นี่นะฮะฉากนี้แม่งโคตรเท่ฮะเป็นอัศวินหัวกะโหลกมาช่วยกัดนะฮะ แล้วก็เป็นนี่กรีฟีถือกำเนิดขึ้นนะครับ ฉากกัดคลั่ง เฮ้ยอันนี้มันฉากที่ กัดมันไปลุยกับอะไรวะแต่แม่งโคตรเท่เลยอะ โอ้โหแต่ละภาพแต่ละอันนี้มันว้าวจริงว่ะ ผมอยากเห็นการ์ตูนเรื่องนี้กลายเป็นหนังว่ะ หนังหรือซีรีส์ก็ได้นะครับแบบทุนเยอะๆเลย นี่นะฮะโอ้โหดาบปราบมังกรนะฮะ โอ้โหขนลุก ผมดูแล้วเนี่ยผมอยากจะกลับไปอ่าน berserk แบบว่า รวดเดียวให้ถึงเล่มล่าสุดอะ แม่ติด มีเงินซื้อก็ไม่มีเวลาอ่านนะไอ้ที่ผมเคย review ไว้เนี่ยผมบอกเลยทุกที่ผมยังอ่านไม่ถึง10เล่มเลยนะไอ้ berserk 40เล่มที่ผมเคยอ่านเคยทำ review ไว้นะฮะ พอจะอ่านก็แบบว่าโหเราไม่มีเวลานะครับ มีงานประจำนะแล้วมันก็ ขาดเวลานี่ผมเปิด อ่านแบบเรื่อยๆนะครับนี่ผ่านๆแล้วกันนะนี่ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ โอ้โหนี่ต่อสู้กับไอ้สาวกที่เป็น ไอ้ บาทหลวงเนี่ย วันนี้แม่งดีไซน์แม่งโคตรสุดอ่ะ ในช่วงนี้แม่งมันนะช่วงนี้เป็นช่วงที่สนุกจริงๆแม่งสนุกทั้งเรื่องอ่ะ ยกเว้นช่วงท้ายๆนะที่มันออกมาอืด นานๆออกทีแล้วมันแบบว่า เราอ่านวนซ้ำไปหลายรอบตอนนั้นอ่ะ แบบรอเล่มใหม่กว่าจะออกนะฮะ จนพอมาอาจารย์เขาเสียชีวิตไปนะก็ ทำให้มันหยุดชะงักไปอีกนะฮะสำหรับตัวเรื่องนี้โอ้ยนี่ฉากในถ้ำเนาะ โอ้โห งาน มันไม่ใช่แค่งานภาพอย่างเดียวนะคือ ผลงานของอาจารย์มันได้ถึงเรื่องอารมณ์ด้วยนะฮะแล้วก็ มันได้ตรงความแบบดีไซน์ด้วยอ่ะ นี่คือความพิเศษอย่างหนึ่งของ การ์ตูนเรื่องนี้นะฮะนี่ฉากนี้นี่โอ้โหภาพนี้แม่งสวยว่ะ สวยจับใจนะฮะ อยากให้ทุกคนนะฮะ หามานะครับคิดว่าตอนนี้น่าจะยังหาได้นะฮะ โอ้โหมัน พอผมมาเปิดอ่านเต็มๆแบบนี้รู้สึกว่ามันว้าวมากเลยนะ มันว้าวกับตอนที่ผมแบบ เปิดคร่าวๆ ครั้งแรกที่ผมแกะกล่องออกมาอย่างนี้นะฮะนี่ โอ้โห ต้องบอกว่า คือ ฝีมือไม่ตกอ่ะมีแต่จะ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับอาจารย์ มิอุระนะครับ ยิ่ง เวลาผ่านไปเนี่ยผลงานของแกก็แบบยิ่งละเอียดขึ้นนะไม่แปลกที่แกจะใช้ เวลามากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ในการออกผลงานแต่ละหน้าเลยดีกว่านะอย่าว่าแต่ละเล่มเลย แต่ละหน้าแต่ละหน้าเนี่ยดู คือคุณจะละเอียดไปไหนเนี่ย นี่นะฮะยิ่งช่วง หลังๆมานะฮะนี่ คืองานภาพหลังๆนะฮะ แม่งยิ่งละเอียดเลยช่วงที่แบบว่าอยู่บน เรือเดินทางไปเกาะของภูตนะฮะ นี่อันนี้คือภาพหน้าปก ตอนใส่เกราะคลั่งนะฮะ โคตรดุโคตรดุ ดูดิฮะโอ้โหมันสุดๆจริงๆนะฮะนี่ สุดๆจริง นี่ โอ้โห เปิดขอเปิดอ่านแบบปึ๊บๆเลยแล้วกันนะนี่อันนี้ก็เป็น ช่วงตัวละครนะฮะนี่แนะนำตัวละครแต่ละตัวนะครับก็จะมีชื่อบอกไว้นะฮะ กัตแคทกาเซอร์ปิโกเออร์ไว แล้วก็มีประวัติ บทสัมภาษณ์นะฮะนี่ของตัวอาจารย์ มิอุระเคนทาโร่นะฮะ ผมก็ยังไม่ได้อ่านนะครับแต่ก็มีเยอะ ตัวหนังสือเล็กแล้วก็มันเยอะนะเนี่ยมันหลายหน้าเลย 7-8 หน้าได้นะฮะนี่ แล้วก็มีภาพหน้าปกนะฮะของแต่ละเล่มนะฮะนี่เขาจะบอกว่า ปกมันมีหลายแบบ มีฉบับดั้งเดิมก็คืออันเนี้ยถ้าใครเคย มีของวิบูลย์กิจนะฮะผมเคยมีของวิบูลย์กิจก็จะเป็นปกเก่า นี่ปกเก่าเล่ม2ผมอ่านการ์ตูนนี้โดยที่ผม ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะคือไปร้านหนังสือแล้ว คือไม่รู้จะอ่านอะไรนะ เห็นหน้าปกการ์ตูนเรื่องนี้มันเฮ้ยมันแปลกดีเว้ยเฮ้ย พระเอกแม่งใส่แขนกล เราก็นึกว่าเป็นพวกการ์ตูนมนุษย์หุ่นยนต์อะไรอย่างงี้นะ ไหนได้นะครับ ผมอ่านเล่ม2ก่อน อ่านจบวันต่อมาผมกลับมาซื้อเล่ม1เลย แล้วก็ซื้อยาวนะอดข้าวอดขนมนะฮะเพื่อซื้อการ์ตูนเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็เป็นปกเวอร์ชันใหม่นะฮะเป็นปกเวอร์ชันของ Big Book ของสยามอินเตอร์คอมิกจะเป็นปกนี้ นี่นะฮะ หน้าปกก็เรียงกันไปนะฮะ สังเกตนะฮะความเนี้ยบ ของงานปก มันจะเริ่มแบบนะมันจะเริ่มแล้ว มันจะเริ่มมาเรื่อยๆนะครับนี่ สักเล่ม20ต้นๆขึ้นมาเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นแล้วว่า งานสีมันจะเริ่มแบบมีความ ละเอียด มากขึ้นมากขึ้น แม่พูดแล้วก็ รอเล่มใหม่นะเหมือนเล่มใหม่จะ เริ่มที่ญี่ปุ่นน่าจะเริ่มมาแล้วหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะตอนใหม่หรือเล่มใหม่ไม่รู้นะฮะ ปัจจุบันนะฮะผลงานของอาจารย์ berserk เนี่ยก็ยังมีการ ตีพิมพ์อยู่นะฮะเป็นทีมงานเขาที่ผมเคยทำ review พูดเอาไว้บ้างว่า มันมีทีมงานของตัวอาจารย์เนี่ยเขาสานต่อเรื่องราวนะครับแล้วก็เพื่อนของอาจารย์เอง ที่เป็นนักวาดมังงะเหมือนกันนะเขาก็มาเป็นคนเขาบอกว่ารู้เนื้อเรื่องนะฮะตอนจบแล้วเขาก็จะมา ทำเรื่องนี้ให้จบนะเพื่อเป็นการ ทำความฝันของตัวอาจารย์มิอุระเคนทาโร่ให้เป็นจริงนะคือทำการ์ตูนเรื่องนี้ให้จบนะครับ นี่ปกเล่ม39ปกเล่ม40นะฮะเล่มปัจจุบันมันเล่มอะไรนะ42 43ไหมก็อันนี้ก็มีไม่ถึงนะฮะตรงนี้ก็เป็น สารบัญนะครับนี่เขาก็จะบอกไว้ The artwork of Berserk ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับนี่ ผลงานที่ผมบอกแล้วว่า คู่ควรนะสำหรับคนที่เป็นแฟนมังงะเรื่องนี้นะครับควรจะมีเล่มนี้นะฮะ ติดบ้านไว้เลยนะครับคือ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมอาจจะไม่ชอบพวกหนังสือแบบนี้นะเพราะว่ามันไม่ค่อยมี อะไรให้อ่านแต่พอณปัจจุบันเนี่ย ผมมีหนังสือแบบนี้ไม่เยอะนะที่แค่น่าจะเล่ม2เล่ม3ของหนังสือแนว art book เล่มแรกที่ผมมีคือ art book ของอาจารย์อิโต้จุนจินะครับ คือบางทีเราไม่มีเวลาอ่านหนังสือซ้ำเนาะเรามาเปิดอ่านแบบนี้มันก็เหมือนกับมันรื้อฟื้นความทรงจำได้นะครับว่าเฮ้ยฉากนี้ฉากนี้เล่มนี้เล่มนั้นอะไรแบบนี้นะถือเป็นการ ดูเพื่อให้หายคิดถึงนะครับ สำหรับผลงานที่เราชื่นชอบนะฮะก็คลิปนี้ครับยังไงก็ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับ